สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้กระแตน้อยจะอ่อมผักขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง ไปฝนก็จะมาเพราะฝน เอา เดี๋ยวจะเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งจักเล็กน้อยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นค้างหม้อไว้เลยค่ะพี่น้อง ฝนก็จะมา ใส่น้ำยานางลงไป หลังจากที่เราค้างน้ำยานางเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มาตำข้าวเบือเลยค่ะ ใส่พริกหอมแดงแล้วก็หัวสิงไคลงไปตำใส่นำกัน เบิ่งมื้อนี้เราจะอ่อมใส่หนังค่ะพี่น้อง ใส่หนัง ไข่มดแดงพร้อม ตำใส่นำกันกับข้าวเบือเลย เอาน้ำยานางลงไปละลายน้ำ จากนั้นเราก็เอาน้ำข้าวเบือลงไป ล้างเอาน้ำล้างครกใส่ลงไป ผักขี้เหล็กมื้อนี้เราต้มแบบเปื่อยๆ คักแล้ว บ่ต้องตำก็ได้ แล้วก็เอาจองบี้เอาเลย เอ้ย เอาหนังใส่ลงไป ใส่ปลาแดกนัวๆ ลงไปนำ ตามด้วยผงปรุงรส ผงนัว หรือว่าผงชูรส ใส่ลงไป จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง บ่ให้ข้าวเบือติดก้นหม้อ เอา หม้อเฮาฟดโดนเติบแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงลงไปเลย ไข่มดแดง ผักชี ผักบัวใส่พร้อมกัน ใส่ลงไป คน ตัวตัวเลย ใส่ยอดผักขา ไข่มดแดงหลายๆ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอา จัดอ่อมผักขี้เหล็กค่ะมื้อนี้ อ่อมผักขี้เหล็กใส่หนัง ใส่ผักขา ผักขายอดงามๆ มื้อนี้พุ้นนะ มีแต่ยอดแบบอุดตัวเลย ยอดงามๆ ใส่หนัง ไข่มดแดง ลมพัดอยู่ แมงวันก็ได้ อันเดี๋ยวผักหนามกับแจ่วมาจ้ำนำ เอา แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ โอ้ ได้กินผักขาบ่ แมงวันหลายแท้ ม้วนผักขานี่ก่อน โอ้ คำแรกมันคือหวดเลยแท้ เห็นผักขาหลาย ก็เลยใส่หลายๆ ผักขาก็เก็บเอาอยู่ในสวนเนาะ เอามาใส่ ยังแซ่บคือเก่า อ่อมผักขี้เหล็กนี่ แต่ว่าอ่อมใส่ยานาง หรือว่าใส่ข้าวเบือเนาะ บ่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้คือกัน แมงวันหลาย เหลือบข้างหนาม ใส่ผักขาหลาย มันละม่วนยาก เห็นผักขาแล้วออนซอนหลาย แต่ว่าแซ่บ ไล่แมงวันซอยกัน หนังใส่อ่อมขี้เหล็กก็พอดี หยำกรุบๆ ดี ขนาดลมพัดเนาะ ยังส่ำนี่ ลมพัดนี่คือฝน คือกันกับฝนสิมา แจ่วก็ลงแฮงบ่ได้ ซดบ่ได้ก็มือนี่ล่ะ สางโลด ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่ามันหลายอีหลี แต่อ่อมผักขี้เหล็กมื้อนี้แซ่บ มันได้ใส่ผักขา มันเข้มข้น ไข่มดแดงกับไข่ตรงๆ ยังแซ่บอยู่ แฮงซดไปหลาย แฮงมาหลายบาดนี้ อ๋อ มื้อนี้อ่อมผักขี้เหล็ก ใส่หนัง ใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดง แบบช่วงนี้มีตั้งแต่ไข่ตรงๆ แซ่บ อ่อมใส่ผักขานำ มันจะเป็นน้ำ มันจะเข้มข้นขึ้นกว่าที่เฮาใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่ก็ใส่ได้คือกัน แต่ว่าใส่ผักขานี่มันจะเข้มข้นขึ้น <laughs> แต่ว่าฝูงบินต่ำก็หลายหลายคัก เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อยขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ